ผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะลูกค้าจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือกับคนขายลูกค้าเนี่ยนะเป็นใบ้หูหนวก
ครับ
อืม
แล้วเขาจะสื่อสารกันยังไงอ่ะ
เออ
คนขายจะฟังรู้เรื่องไหมลองดูค่ะ
พูดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เอาเขียนเขียน เอาเอาเอาอะอะ อ้าว เอออ่าแจกไพ่ไปแจกไพ่มา แจกไพ่เล่นไพ่ ฮะ เอาเขียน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 โอ้งงไปหมด
คุณผู้ชมคุณผู้ชมลองเดาสิว่าลูกค้าพยายามจะสื่อสารว่าอะไร คนขายนะเขาถามแจกไพ่เหรอทำมือแบบนี้แจกไพ่เหรอ
แจกไพ่มา
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะผู้หญิงคนนี้จริงๆสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารน่ะไอ้ที่ทำท่าเหมือนแจกไพ่อ่ะ
แจกไพ่เล่นไพ่ เอาเขียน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 
อ้อ
เขาหมายถึงจ่ายตังค์
อ่า
อ๋อ
จะจ่ายตังค์แบบผ่อนสิบเดือน แล้วร้านอ่ะไม่มีไม่มีให้ผ่อนค่ะ
เล่นไพ่ อย่างเงี้ย เล่นไพ่
อ๋อ
ไม่มีแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไม่มีแบบให้ผ่อนวันนั้นที่มาซื้อของ
อ๋อ เออเออเออ
เอาเขียนเขียนเขียนงงเอาเขียนเขียน
เลยไม่ได้มือถือไง ทีนี้พอคลิปเนี้ยมันแชร์ไปนะคนมาคอมเมนต์เพียบเลยเขาบอกว่านี่ทางร้านรู้หรือเปล่าพี่ผู้หญิงคนนี้นะนิสัยดีมากเลยเขาขยันทำมาหากินนะแล้วก็น่าสงสารแม่เพิ่งตายไปโอ้โหพอทางร้านเห็นคอมเมนต์ที่แบบหลั่งไหลมานี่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 คุณผู้ชมคะทางร้านเนี่ยไปตามหาจนเจอ
อืม ฮะ
อืม
จนเจอแล้วสุดท้ายเอามือถือเครื่องนี้ไป
ให้ผ่อนสิบเดือน
ไม่ต้องผ่อนเลยค่ะเอาไปเลยฟรี
อ้าว โอ้โฮ
เฮ้ย
ๆดูจังหวะที่พี่เขาได้มือถือค่ะ
โอ้โห
ดีใจได้โทรศัพท์โอเค ผมตอบแทนเนาะสงสารพูดไม่ได้ใช่ไหมอ่ามานี้มาใกล้ๆจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนมั่งเล่นไพ่ไม่เอาแล้วนะไม่ให้เล่นนะโอเคเอาไปเล่นเฟซเล่นไลน์ละนะโอเคผมให้ฟรี เอาไปเล่นนะ ครับผมครับขอบคุณครับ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 โอเคครับพี่พี่ไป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 ครับโชคดีนะมีอะไรก็เข้ามาหาผมนะ ครับผมครับครับครับ
อาจารย์ไพวัน
โอ้ยไปแล้ว
กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
อาจารย์
อาจารย์ไปแล้ว
ถึงที่จอดรถยัง
อาจารย์ตียูเทิร์นกลับมาไม่ทันแล้ว
โอ้ถ้าข่าวนี้อยู่ตอนอาจารย์ไพวันเนี่ยมันจะจะจะง่ายขึ้นเลยนะ
เออ
เออ เนี่ยคือพอเห็นคลิปนี้เนี่ยนะท้ายที่สุดนะพี่ผู้หญิงคนนี้เขารู้แหละว่าเขาได้โทรศัพท์มือถือเขาดีใจมาก
โอ้
อ๋อ
น้ำตาไหลมาก
ดูเด็กเลยอ่ะร้องไห้ดีใจอ่ะ
ใช่ค่ะ เอออีกอย่างหนึ่งนะต้องชื่นชมทางร้าน
ครับ
เซ็นทรัลโฟน ค่ะร้านนี้ร้านมือถือ เซ็นทรัลโฟน นะคะคือเขาบอกเลยแหละว่าวันนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเจอลูกค้าที่เป็นผู้พิการ
อืม
อืม
ยอมรับเลยนะว่าไม่เคยขายโทรศัพท์ให้กับผู้พิการน่ะ
อืม
แล้วการสื่อสารมันลำบากมากจริงกว่าจะเข้าใจกันน่ะแล้วพอยิ่งรู้เรื่องราวชีวิตของพี่เขาเนี่ยไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยคนก็คอมเมนต์เยอะบอกว่าโอ้โหสงสารสงสารมากก็เลยเนี่ยติดต่อให้มารับมือถือไปแบบฟรีๆเลยนะคะ
อืม
และนักข่าวของเรานะไปหาพี่ที่เป็นลูกค้าพี่ชนิกาค่ะพี่ชนิกาเนี่ยอายุสี่สิบสองปีนะพี่เป็นพี่เขาเป็นใบ้
ครับ
ก็อยู่ที่บ้านดงมะนาวค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อนี่ไงหลานเขาใช่ไหมตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่ อยู่กับหลานหลานอ่ะสิบแปดปีนะอยู่กันสองคนค่ะเพราะว่าคุณแม่ของพี่ชนิกาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปโอ้โหดอมเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาเจ็ดตุลาที่ผ่านมาเองอ่ะ
โอ้ย
อืม
เนี่ยค่ะแล้วพี่เขาหยิบมือถือมาเห็นสองเครื่องนี้ไหมคุณผู้ชมเครื่องนึงอ่ะหน้าจอมันแตกเนี่ยเนี่ยเอาไหม
โอ้โหนี่แบตบวมแล้ว
ใช่ค่ะแบตบวมหน้าจอแตกแบบนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โฮ
หลานอ่ะหลานสื่อสารได้หลานเล่าให้ฟังว่าน้าผมน่ะ
ครับ
โทรศัพท์ใช้ดีไหม
พิการห
อ๋อ
ูหนวกเป็นใบ้มาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วทุกวันนี้นะผมก็รับจ้างทั่วไป
แล้วแล้วได้โทรศัพท์ใหม่นี่ดีใจไหม
รับจ้างซักผ้ารีดผ้าถอนผมงอกก็ได้ได้รายได้มานะพอเลี้ยงตัวเองมือถือมีอยู่เครื่องเดียวแล้วนะผมมาชอบดูโซเชียลมากวันนั้นน่ะโทรศัพท์นะผมหล่นแล้วหน้าจอแตกทีนี้น้าแบบร้อนใจไงว่าแบบเอ๊ะทำยังไงดีทำยังไงดีน้าก็เลยไปที่ร้านมือถือโดยที่น้าไม่ได้บอกหลานปกติอ่ะถ้าเกิดสื่อสารแบบนี้หลานจะไปด้วยไงแล้วก็ช่วยสื่อสารให้เข้าใจแต่ทีนี้รอบที่แล้วที่น้าไปอ่ะไม่ได้บอกใครค่ะแล้วก็คุยกับคนขายไม่รู้เรื่องแล้วพอร้านมีการโพสต์ลงโซเชียลคนไปคอมเมนต์กันเยอะร้านตัดสินใจนะเอาติดต่อมาแล้วก็มอบมือถือเครื่องใหม่ให้นะ
อืม อืมอืม
โทรศัพท์ฟรีเนาะ
ไม่คิดตังค์เลยอ่ะ
วันนี้เป็นผู้ให้
ครอบครัวนะขอบคุณมากนะผมดีใจมากนะคะ
พี่ไม่ต้องร้องเนาะ
อืม
ผมผมฮะดีใจไหมเออ
ดีใจไหมได้โทรศัพท์อ่ะ ดีใจไหมดีใช่ไหม ขอบคุณคนให้หน่อยขอบคุณคนให้หน่อย อ่าขอบคุณคนให้หน่อยเออ
นี่แหละมีหลานชายเนี่ยคอยแปลภาษามือให้นะคะที่นักข่าวถามไปแล้ว
ครับ
ครับ
นะก็บอกว่าดีใจมากหลานบอกด้วยนะว่าน้าผมน่ะก็วันนี้ไปอบรมอาชีพสร้างรายได้กับสมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชรนะผมตั้งใจไว้แล้วนี่มีใบประกาศนะ
อืม
อืม
คือจะมาต่อยอดในการดูแลตัวเองเออต่อไปเอาเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หวังว่าน่าจะใช้มือถือเครื่องที่ทางร้านเซ็นทรัลโฟนมอบให้ฟรีๆเนี่ยใช้
ครับ
อืม